สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับรายการไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ Siam center นะครับนี่ครับรถไฟฟ้าผ่านพอดีเลย ช้าๆนิดนึง นะครับ โอ้แล้วก็เร็วปึ๊บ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  โอเค หมดขบวนแล้วลุยต่อได้อันนี้ครับโอ้ยรอยยิ้มน่ารักน่ารัก เป็นเหมือนแบบถังสีน้ำเงิน นะครับอันนี้เหมือนแบบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เป็นตรงคล้ายๆอะไรนะเครื่องคิดเลข ใช่ไหมอันนี้จอยสติ๊กโอ้โห ใช่ไหมครับอันนี้ไม้ตบยุง <laughs> อันนี้เครื่องคิดเลขอันเล็กอันนี้รีโมท น่าจะเป็นทีวี นะครับโอ้โหเพียบเลยอันนี้คีย์บอร์ด ยาวๆไป นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า วนรอบเลย นะแต่ในตรงเนี้ยก็จะมีโทรศัพท์ด้วย มีโหมีวิทยุด้วยนะครับ แต่มีรอยยิ้มอยู่ นะครับ แล้วก็นี่ก็มีร้านค้าครับ Up to you นะครับ สยาม Smiley Celebration Infinity Happiness 17 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ พอเข้า1 มกราคมปุ๊บ ตรงนี้หายแล้ว <laughs> อันนี้เหมือนฝาขวด นะครับ อันนี้ก็เป็นตรงนี้มีซีดีด้วย เพื่อนๆเห็นว่ามีซีดีนะ สนใจแวะเวียนมากันได้นะครับ นี่ครับผมไม่มีวงแหวนนะเหมือนดาวเสาร์ ใช่ใช่ นี่ครับ น่ารักไหมครับน่ารัก อ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมลองเดินออกไปข้างนอกดูนะครับไปเลื้อยไปด้านหน้า นะ เมื่อกี้อาจจะเบ้ไปเบ้มาขออภัยด้วยลืมไปว่าอยู่ในแนวนอนไปทำเป็นแนวตั้งซะอย่างนั้น นะครับในตัวนี้นะ ข้างในนี้ก็มีอีกนะครับเนี่ย ใครว่าไม่มีมีเนี่ยข้างใน โอ้โห สุดยอดไปเลย มีเก้าอี้ทั้งหมด6ที่นั่งด้วยกันนะครับ ด้านหน้านะไม่ด้านหน้าแล้ว ครับ
บอกว่า ถ้าเราไปคิดในแง่ดี
ช่วยนี่ได้
ว่าตอน
โอเค
มา
โอ้โหสวยนะ ฟ้าใสคมชัดเลยครับวันนี้ มีคนนั่งกันค่อนข้างเยอะครับ โอเค ไป ยังไม่หมดเท่านี้ครับ มันมีด้านนี้ด้วย ที่มีบันได สมัยนี้เลย สยาม Smiley Celebration Infinity Happiness มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่โอ้ยน่ารักบันไดจะเป็นรูปยิ้ม นะครับ โอเคถ้าสนใจก็แวะเวียนไปกันได้ครับที่ Siam center นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ